กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับซ่องน้องอาเนยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมา พาปลาลุงมาเบิ่งเนาะเท่า เขาเจ้าว่ามีเท่าพี่น้องเอ้ย โอ้ถ้ามีเนี่ยก็ดีแล้วเนี่ยไปลาบเนาะ เท่ายามแรงหายากเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเนยมีบ่ พ่อเนยสิลงเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้อง น้องอันนี้บ่เฮ้ย บอนก็มี มือซาบังดูทั้งคืน มาใหม่บ่มีบ่ มาใหม่ไผใหม่แถวเทิงพระตาสิมีอยู่เนาะ พระเจ้าจูดพ่อน้องอาเนยลงลุยพี่น้อง น้องอันนี้บ่แม่นหน้าปู่นะพ่อบ่ทั้งพ่อบ่ โอ้ยพี่น้อง ค่อยๆค่อยๆซาวเบิ่งดู น้องลุ่มบ่ ซาวเบิ่งเลิกๆพุ่น บ่เห็นเคี้ยวอมถึมอมถิ่มบ่ พ่อน้องเอาเนยลงเบิ่งเท้าพี่น้อง ก้อนน้ำไม้คือเขียวๆเนาะ โอ้มีแต่ก้อนน้ำไม้หาน้ำไม้มาแกงเด้ โอ้ยไฟว่าแตกให้มาห้อยหน่อยหนึ่ง
สวัสดีพี่น้อง
ไป
โอ้โหอึดเท่า
หัวละบ่อืด
ไปพวกม่วงอยู่นี่เริ่มน้อง
โอ้ขออนุญาตน้องหลุ่มผู้น่ะกลางนาละผู้ เอาพอเนยเขาก็ไปทางไหนบ้าง อันนี้ทงไห่ทงหน้าพี่น้องทงไห่ทงหน้าแบบอยู่กลางดงเนาะ เดี๋ยวแนมเห็นน่ะเป็นดงพี่น้องเอ้ย มีแต่ดง ยังก็พอเนย เอาตักแตนน้ำป่าพือบ่ อย่างเลาะบางน้องเท่าพี่น้องมันยาวใช่ได้ ตามห้องบ่ อย่างเลยก็เมื่อยย่าง <laughs> <coughs> พ่อเนยลงอีก ไผเว้านะพ่อเนยปูตัวไหน ยังบ่มีดอกน้องนี่ นั่นน้องละเองพุน้องปูสีดาพุ
นี่แหละน้องอ่ะ
นั่นน้องให้หน้าละพุ่น พอเศร้าแตะก็ลงพางมเมืองเท่าพี่เนาะ เท่ายามแรงควายสิไปยากเนาะ ไปเลยเลย ป่าหญ้าลายมันสิมีบ่พอเนย พยาอยู่น้องพูนน้องให้หน้าละพุ่น ขึ้นมาโลด <laughs> ไปยืนโซคาคาวแต่น้องน้ำ <laughs> ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย มาพิษน้องพี่น้อง ที่พ่อน้องเอาเนยลงสองสามน้องนี่บ่แมน มาพิษน้องเฮาก็สิไปน้องใหม่เนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่ง เขาเจ้าว่าเท่าลายเนาะ เท่ายามแล้งเขาก็อยากเขาก็เลยมาเบิ่ง มักม่วงซอก็เป็นดอกไว้แท้พ่อเนย ให้หน้างานนี่เป็นละม่วงซอ เออ มาปะ พี่น้องมาเพาะเพิ่นกลมันพี่น้องมาดูผู้ มีแต่หัวใหญ่ๆมันเพิ่นนี่
เราเล่นใจก็เลย
เออ มาดูผู้เหงามันนะพี่น้องผู้ โพดโพเนาะ แต่เป็นวีหลักษาอยู่ จักมือเก็บอันนี้นะ
คนสามมือผู้แลสองสามมือคือจะเก็บ
เออได้เพิ่นงัดขึ้น ตัวนั้นมันขาดเท่ากับน้ำเอาเนาะ ยังไม่ได้เครื่องบ่นี่นะสวนนี่
เออย่างแต่พี่และปลายพุ่นเลย
ป้าเธอ มึงดูหัวมามีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นกลนขึ้นมาน่ะ
ตัวน้อยหัวใหญ่ เอ้า ห้องไผ
ถามอยู่บ่นั่นก็ได้ บอก
อ้าเธอผู้ ตอนน้องเนยกำลังลงปะลุง เป็นอะไรมีอยู่ มาเลยลงวางเลิกๆมึงดู มีเท่าอีบ่เท่าบ่หมองมันโผล่ ผ่านตีนอยู่บ่ เพิ่นเอาให้ลงเพิ่นเอาตัก <laughs> เศร้าบังดู อยู่โลกบ่จักบ่มีดอกแทนนั่นน่ะ แม่นเท่าเก่า
เอาอะไรเนาะ
งุ่มเช้าบางแถวผ่านคาบ่ได้ผ่านบ่ ลงลุยเอาเท้าพี่เนาะ
เป็ดก็ลอยอีก ให้กินเป็ดเลยบ่อยาก เนาะ
ถ้าบ่มีก็ขึ้นมา <laughs> มันก็สิมีทั้งเทิงผมจะเฮยทั้งแถวผมจะ
เป็ดอีกแล้ว
เห็นเป็ดแล้วบ่อยากเพิ่นบ่อยากก็บ่เอาท่านบ่มีเนาะ สะออนหัวมันเพิ่นพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าหัวมันกระดอกกระเดี่ยเนาะ กระดอกว่าหัวมันป้าด งูมาง่าย มีแต่หัวใหญ่ๆ มะขามกระดกเนาะแทนมีไผเอาเนาะ เขาเจ้ากลมันได้กว่ามะขามข้านแกะเอาดิเนาะ
โอ้ย ไปสิบเถื่อน
บ่มีบ่ทางน่ะ บ่มีขึ้นมาโลด
เป็ดบ่สู้
ขึ้นมาขึ้นมา บ่ได้พี่น้องบ่เห็นซ้ำมันใส่มันเบิดแล้วเนาะ
มันสูง
เฮาเบิดแล้วพี่น้อง
เป็ดบ่อยาก
น้องนะพอเนยเรามีหมหอยน่ะ บ่มีก็สิได้เมื่อพี่น้องมัน บ่ได้ซ้ำเท่าก็ได้ พาปลาลุงมาเลาะซื่อๆลงไปเบิ่งว่าบ่มีเท่าบ่เห็นขี้เป็ดบ่เอา <laughs> ไอ้ผู้ว่าเด้ มันเป็นเหงาเป็นเหงาคืออยู่เท่าอันเศร้าไปใส่กับบ่มี <laughs> อยากว่าพอเอาเนยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งล้านมันเพิ่นพี่น้องโพดโพดพี่น้องเอ้ย
เงินมาหาง่ายตาย
อ้าโธ่ ผู้ใดมีไฮ่มีสวนก็ส่ำสิเอาเงินพี่น้อง ผมมีแต่ลานมันผม สะออนมีแต่หัวใหญ่ๆ มัน เขาเจ้าก้นมีแต่หัวใหญ่ๆ ง้างขึ้นเป็นหวีเป็นหวี ป้าโธ่ แม่น้องอาเนยได้แต่สะออนพี่น้องเอ้ย
หัวใหญ่ คายแล้วมันชิ้นชิ้น
มีแต่ลานมันเพิ่นนั่นน่ะ โอ้ โพดโพพี่น้อง โอ้ สุดแสงหูแสงตาเพิ่นตากมันน่ะ โพดโพพี่น้องเอ้ย กระดอกกระเดี่ยเพิ่นดุ แม่นอยู่ดงอยู่ป่าหกกับแม่นทางเนาะ ฮะ ตอนนี้ก็ลงเล่นน้ำซื่อๆ อากาศร้อนลงลุยน้ำซะบ่ เย็นสบายครับ สาวหัวแตกมาเล่นนะเอ้ยกี้พี่น้อง น้องอาเนยตาซื้อสวิง มาเล่นนะเอ้ยกี้กี้ สาวหัวแตก ตัวนี้ก็มีแต่คนเป็ดบ่ <laughs> ข้ามบ่อยากดกปานใดมันงำเนาะ หมากบางใหญ่ไปแต่สิแกะม่วนแท้ เอามาเทียงไปพี่น้อง กกกล้วยครับผมงามไปดิ มาเมื่อเก็บเอายานางมาใส่แกงหน่อไม้
ได้เดี๋ยวหน่อไม้หักอัน
ใช่ บ่มี
แตกหน่อนะ หัก
ไปเบิ่งก่อนเด้อ เก็บใบยานางปะลุง มาดงก็เลยเก็บเอาเลยเนาะ มันจะเข้าไปเก็บอยู่นั่นเลยไป สวนมันเขาเจ้าพี่น้อง ป้าด มันแตกหัวมันงาพี่น้อง โพดโพว่าใหญ่ สะออนเด้ มีแต่พอมีสวนมัน ถ้าคนดุก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่สวนมันเขาเจ้าก้นยังบ่ได้เคิ่งซ้ำ พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพอควร เฮาสิขอลาเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง